สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจจะมาทำกิจกรรมเสริมทักษะค่ะ ทบทวน อักษรภาษาอังกฤษและคำศัพท์ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะหม่ามี้จะให้น้อง NJ นำตัวอักษรใส่ลงไปในบล็อก พร้อมกับทบทวนคำศัพท์ไปด้วย
มัมมี่ค่ะบางคำนี้ต้องช่วยหนูนะคะ เพราะหนูไม่รู้ค่ะ
ได้ค่ะ คำไหน NJ ไม่รู้เดี๋ยวหม่ามี้จะช่วยนะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ตัวเล็กเลย
ตัวแรกก็คือ A apple
A apple ใส่เลย ต่อไป
B บอลลูกบอล C คารถยนต์
เก่งมาก
D duck เป็ด Elephant แปลว่าช้าง
ค่ะ
F fish ปลา
เก่งมาก
G G ยีราฟ H house บ้าน
เก่งมาก
I ไอศครีม
ต่อไป
J จี๊ปรถจี๊ป K ไคว่าว
เก่งมาก
L
L อะไร ดูคำศัพท์สิ เป็น letter
Little
letter แปลว่า จดหมาย
จดหมาย M monkey
monkey แปลว่าอะไร
ลิงจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
<laughs>
N
N ดูคำศัพท์สิ เป็น notebook
โน้ตบุ๊ก
สมุดจด
โน้ตจดโน้ตบุ๊ก
สมุดจดโน้ตค่ะ
โน้ต
ต่อไป
O
O ดูคำศัพท์เป็น O W L อ่านว่า O
O
O แปลว่านกเค้าแมว คล้ายๆนกฮูกอะค่ะ ต่อไปตัว
P
P อ่านว่า pineapple
Pineapple
pineapple แปลว่า
สับปะรด
ค่ะ ต่อไป ตัว
Q
Q คำศัพท์เป็น question mark
Question mark
แปลว่าเครื่องหมายคำถาม
เครื่องหมายคำถาม
ต่อไปตัว
R Rabbit
แปลว่าอะไร rabbit
กระต่าย S
S อะไร
สตรอเบอรี่
อือฮะ
T
T ดูคำศัพท์สิ tortoise
ทด
tortoise แปลว่าเต่าบก
เต่าบก
อืม
U Umbrella ร่ม
ค่ะ
V
V คำศัพท์เป็น voyage แปลว่า
วูยัด
การเดินทาง
เรือการเดินทาง
ค่ะ
W
W อ่านว่า
โฮโท
watermelon
Watermelon
แปลว่า
แตงโม
แตงโม
X
อ่านว่า
คริสต์มาส
Christmas
คริสต์มาส
Christmas
คริสต์มาส
อือฮะ
Y Y ยอเรือยอช
เก่งมาก ตัวสุดท้าย
แซชิบ้ามาลาย
เก่งมาก
หมดแล้วค่ะพบกับน้องเจใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ